กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าว่าตลาดหุ้นสหรัฐนะครับที่หลายคนมองว่าน่าจะคึกคักมากและเป็นสินทรัพย์ที่เงินน่าจะไหลเข้าเป็นพิเศษในช่วงนี้เนี่ยแต่เราควรจะต้องวางแผนการลงทุนอย่างไรใครที่ทำแบบ DCA เหมาะสมหรือเปล่าในการเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐและควรจะต้องทำอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันผ่านช่วง Go Invest โดยธนาคารกรุงเทพกันครับ ตั้งแต่คุณทรัมป์ขึ้นมาชนะตำแหน่งเนี่ยนะครับก็หลายคนมองว่าตลาดหุ้นสหรัฐน่าจะ สดใสได้ต่อเนื่องทีเดียวเราควรจะต้องลงทุนกันยังไงเดี๋ยวคุยกันกับคุณดลนภัตถ์ เย็นชัยสิทธิ์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนของหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณดลนภัตถ์คะช่วยประเมินทิศทางของเศรษฐกิจหรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐหน่อยสิคะ หลังจากที่เดินหน้านิวไฮไม่หยุดเลยอะค่ะ
ครับก็สำหรับภาพตลาดอเมริกาหลังจากได้รับผลการเลือกตั้งนะครับ ทั้งนี้ภาพรวมเนี่ยก็จะเห็นว่าตลาดอเมริกาเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลังการเลือกตั้งเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ 5% นะครับแล้วก็ณวันนี้ก็เริ่มมีการอ่อนตัวลงนะครับ
ครับ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในภาพรวมของ เศรษฐกิจอเมริกานะครับก็ยังสามารถปรับตัวขึ้นนะครับ
อืม
โดยปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะมองดูภาพของตัวดัชนีรวมก็คือ S&P 500 นะครับณวันนี้เนี่ยPE ของ S&P 500 นะครับวันนี้อยู่ประมาณสัก 22 เท่านะครับก็ ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับแต่ยังไงก็ตาม
ครับ
การเติบโตของอเมริกาเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับแต่คราวนี้หลายคนก็มองว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างเงี้ยเราควรจะยังลงทุนตลาดหุ้นอเมริกาอยู่หรือเปล่านะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่หลายคนสงสัยนะครับแต่การลงทุนอันนี้ทำไมเราถึงบอกว่าการลงทุนอเมริกาเนี่ยถึงน่าสนใจครับเนื่องจากว่า ถ้าเราพูดถึงเศรษฐกิจโลกจริงๆนะครับอเมริกาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็น อันดับหนึ่งนะครับผู้นำในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็ตัวเลขสำคัญต่างๆโดยณวันนี้เองเนี่ยดัชนีหุ้น
ครับ
S&P 500 นะครับก็ มีสัดส่วนนะครับของการ ลงทุนนะครับในหลายๆประเทศทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ใช่เป็นสินค้าในเฉพาะอเมริกาเองเพราะว่า 41% ของบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาดอเมริกาเนี่ยนะครับ มีรายได้ จาก การบริโภคของทั้งโลกนะครับซึ่งวันนี้เองเราจะเห็นว่าสินค้าอย่าง Meta นะครับ Nvidia Microsoft นะครับ หรือว่า McDonald's Nike อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็มีการใช้อยู่ทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยทำให้เราเห็นว่านะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตัวดัชนีผลตอบแทนของตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าเป็น การให้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดนะครับ
ครับ
ในลำดับต้นๆเลยนะครับถ้าย้อนหลังไปช่วง 10 ปีนะครับเราจะเห็นว่าอย่าง MSCI World ครับหรือค่าเฉลี่ยผลตอบแทนตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับจะอยู่ประมาณ 4.4% นะครับในขณะที่NASDAQ เนี่ยบวกไป 11.8% ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มเทคโนโลยีที่อยู่ในตลาดอเมริกานะครับ
อืม
แต่ถ้าพูดถึงภาพรวมนะครับก็คือดัชนีตลาดหุ้น S&P 500 เนี่ย มีการปรับตัวขึ้นเฉลี่ยที่ 7% ต่อปี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าพูดถึง เราจะแบ่งเงินลงทุนเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยการลงทุนในตลาดอเมริกาก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ครับ
เพราะในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเราผ่านช่วงโควิดจะเห็นว่าไม่ว่าจีนนะครับหรือไทยเองหรือบางประเทศเนี่ยก็ยังเศรษฐกิจยังไม่ได้ฟื้นเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แล้วก็สถิติหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้าเราไปดูการเติบโตของตลาดสหรัฐอเมริกาในช่วงย้อนหลังหลายๆปีนะครับเขาเติบโตถึง 10% ต่อปีนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีบางปีที่ปรับตัวลง บ้างนะครับแต่ค่าสถิติเนี่ยก็จะพูดง่ายๆคือ8ปีขึ้น2ปีลงนะครับแล้วก็ worst case ที่ตลาดปรับตัวลงเนี่ยจะลงไม่ค่อยนานนะครับ
อืม ครับ
การลงลึกสุดเนี่ยจะประมาณ 33% นะครับหรือถ้าเกิดปีที่ดีมากๆเนี่ยอาจจะขึ้นติดต่อกันถึง5ปีคราวนี้ถ้าถามว่าหลักการที่เราจะทำให้ไม่ตกรถนะครับแล้วก็ไม่ติดดอยเนี่ยการลงทุนแบบ
ครับ
dollar cost ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าณวันนี้เองแม้ว่าเราจะมองหุ้น อเมริกาแพงแต่ก็ยังมีโอกาสปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แพงอาจจะมาหลายปีแล้ว
ครับ
นั้นวิธีการก็คือเราค่อยหยอดเงินลงไปนะครับแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆเวลาปรับตัวลงมานะครับเราก็จะเป็นการเฉลี่ยต้นทุนไปแต่ว่าโดยวิธีแบบนี้โอกาสที่จะเจ็บตัวเยอะจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืมครับ
แต่เจ็บตัวน้อยแล้วก็ เราจะได้ผลตอบแทนนะครับที่เกาะไปกับตลาดแล้วก็มีความเสี่ยงลดลงนะครับแต่คราวนี้วิธีการเนี่ย
ครับผม
ก็คือว่าณวันนี้บางท่านบอกเอ๊ะถ้ามีเงิน ตรงนี้ยังไม่มั่นใจอาจจะใส่เงินน้อยๆไปก่อนนะครับ
อืม
แล้วพอมั่นใจมากขึ้นตลาดปรับตัวลงเยอะเราอาจจะเพิ่มเงินลงทุนไปนะครับซึ่งการลงทุนต่อเดือนเนี่ย สำหรับหลักทรัพย์บัวหลวงเองเนี่ยเรามีระบบวิธีจัดการนะครับชื่อว่า DCA Mix ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะใช้เงินจำนวนไม่มากนะครับอาจจะแค่หลักพันเนี่ยนะครับเข้าไปสะสมเป็นรายเดือนแล้วเราซื้อเฉลี่ยให้เป็นรายวัน
ครับ
โดยที่ ตัวผู้ลงทุนเองนะครับอาจจะกระจายความเสี่ยงแม้ว่าวันนี้อาจจะเห็นตลาดอเมริกาดีแต่ก็ยังไม่มั่นใจเราอาจจะแบ่งว่าโอเคอเมริกาส่วนหนึ่งนะครับอาจจะจีนส่วนหนึ่งหรือไทยส่วนหนึ่งหรือแม้กระทั่งเวียดนามนะครับ เพื่อที่ว่าเป็นการ balance ไม่ให้เสี่ยงเกินไปแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็ต้องถือหางทั้งสองขั้วเพราะเราไม่รู้ว่าขั้วไหนจะชนะนะครับ
อา
หรือ จริงๆอาจจะวิ่งทั้งคู่ก็ได้แต่ไงก็ตามเนี่ยตลาดมันจะปรับตัวขึ้นไม่เท่ากัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถที่จะแบ่งเงินนะครับแล้วก็กำหนดสัดส่วนเองได้อันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกอันหนึ่งแล้วก็ตัวระบบตรงนี้เราสามารถเลือกแม้กระทั่งปรับเปลี่ยนระหว่างทาง นะครับเพิ่มเงินลดเงิน
อืม
หรือแม้กระทั่งการที่จะสับเปลี่ยนนะครับน้ำหนักการลงทุนจะเพิ่มหรือลดอเมริกานะครับในช่วงเวลาในแต่ละเดือนก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็เลยมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้ครับ
ครับ ครับ พูดถึงตัว Product SP50001 ของทางหลักทรัพย์บัวหลวงหน่อยสิครับอันนี้แนะนำหน่อยว่ามันคืออะไรยังไงฮะ
โอเค S&P 5001 อันนี้ก็คือเป็นตัว DR ที่ลงทุนในตัว ETF นะครับหรือ ที่อ้างอิงดัชนีตลาดหุ้นอเมริกาซึ่งปัจจุบันนะครับก็ S&P 500 ก็หมายถึงตัวแทนของบริษัท 500 บริษัทนะครับ โดยมีน้ำหนักเท่ากับ 80% ของมูลค่าตลาดโดยรวม ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นก็แทบจะเรียกว่าเป็นตัวแทนของเศรษฐกิจอเมริกาแล้วก็เศรษฐกิจโลกด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือครึ่งหนึ่งของS&P
ครับ
500 เนี่ยก็คือไปผูกกับเศรษฐกิจโลกนะครับ
อืมอันนี้เทรดตอนกลางวันป่ะฮะ
อันนั้นการ อะไรนะครับ
เวลาเทรดนี่กลางวันหรือกลางคืนฮะ
โอเคข้อดีคือมันเทรดตอนกลางวันครับไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะต้องไปหลับตา ขับตาหลับ นอนอะไรเงี้ยนะอดนอนเนี่ยตอนช่วงกลางคืนและอันที่สองเนี่ยเรื่องภาษีก็ไม่ต้องกังวลฮะเพราะว่าการซื้อผ่าน
อา
DR เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้เราไม่ต้องเสียภาษีด้วยเพราะเราเปรียบเสมือนมองเป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับ
อา
แล้วก็ที่สำคัญก็คืออันนี้เนี่ยนะครับ ค่าธรรมเนียมสมมติถ้าเกิดเราจะไปลงต่างประเทศบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะไปซื้อกองทุนรวมดีไหมนะครับการซื้อผ่าน DR เนี่ยข้อดีคือค่าธรรมเนียมมันถูกกว่า
ค่ะ
ครับผมโอเคได้
แล้วก็ซื้อขายได้เป็นรายวันเลยครับ
ครับใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวปรึกษาทางหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณดลนภัตถ์ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ